ในการขยาย
นี่คือพระสมเด็จวัดระฆัง
เพราะเมื่อกี้ขยายไปหลาก
พิมพ์เส้นด้ายนะครับ
นะ วิธีคิดในการว่า
องค์นี้มีความงดงามมากครับเพื่อนๆครับ
เดี๋ยวฉันจะทำ Flash Pay เดี๋ยวฉันจะทำ เอ ไอ
เป็นองค์ที่ว่าผมมีความชื่นชอบอย่างมากเพราะว่า
ผมคิดว่า
ลักษณะของพิมพ์พระนั้นนะฮะ
Day
เราเห็นเนื้อมวลสารด้วย
เราเรียกว่า
เห็นการยุบย่น
คำว่า ทู นี้คือ
นะครับขององค์พระแล้ว
ใครให้ตังค์เรา
ต้องบอกว่า
วิธีที่ไม่ได้เราทำ
งดงามจริงๆครับ
แต่
งดงามมาก
ใจของ Flash นะครับไม่ได้
ก็ชอบนะฮะองค์นี้
หลักๆแล้ว คือเรา
ดูฮะดูขอบข้างนะครับ
เพราะ
นี่การเข้ามาศึกษาเนี่ย ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับลองสังเกตดูว่าถ้าเกิดว่าเป็น พระสมเด็จวัดระฆังนะครับต้องดูขอบข้างด้วยนะ
ท้าย
ดูขอบขอบข้างขอบบนขอบล่าง
มาคือถ้าเราไม่พยายามทำตัวเอง
นะครับ นอกจากการศึกษาพิมพ์พระแล้ว
ตัวสุดท้าย
นะให้ดูขอบ
จะเหลือคุณค่าเดียวคือ
นี่
แค่การแข่งขัน
เห็นไหมฮะ ดูเนื้อหามวลสารนะครับ
การแข่งขันราคา
เป็นพระที่ไม่ได้มีการใช้งานเลยนะครับ
เองเจ็บ
นะ
แต่นั้นไม่ใช่จุดท้ายของปัญหา
ไม่ได้มีการใช้งาน
ทำตัวเองให้เข้าใกล้ตัวตนมากที่สุด ครับ วันนี้
และมวลสารเยอะมากนี่ฮะ
ใคร
ดูสิ
หรือมีออเดอร์แล้ว แต่วันนี้เราจะให้คุณรู้ว่าเขาใช้เราตอนที่เขาเริ่มต้น คำเมื่อกี้น่าสนใจคือคำว่าเราเป็นห่วงสุดท้าย และเราเป็น
มีขอบข้าง
เป็นห่วงสุดท้ายผมเชื่อว่าหลายท่านที่ทำธุรกิจในที่นี้เนี่ย อาจจะไม่ได้มองธุรกิจเป็นแบบนั้นว่าฉันเป็นห่วงสุดท้าย วิธีคิด
ขอบด้านบนนะครับ
คืออะไรปกติเราเอาห่วงมากางแล้ววางวางเหมือนโอลิมปิกอย่างนั้นเหรอครับวิธีคิดที่เราจะต้องก้าวไปทำห่วงนั้น
ให้เห็น
เพื่อที่จะทำให้
พิจารณาร่วมกันนะครับเพื่อนๆ ลองดูวรรณะขององค์พระ ประกอบด้วยนะฮะ งดงามมาก